เราดึงยังไง ตัสสะวางไว้ อร่อยปะ เราจะใส่ซอสมะเขือเทศอีกไหม เราจะใส่ซอสมะเขือเทศอีกปะ มันเป็นพิซซ่าหน้าอะไรลูก
ปูปลาร้า
โอ้โหแล้วเป็นไงอ่ะ
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง